สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณ กังฟูอาวิโลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวนะฮะในตานี้นะครับอยู่ฝั่งขวาบนนะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผม คุณ ออกไซด์นะฮะออกไซด์ออกไซด์ นะฮะอืมคุณออกไซด์นะ เล่นเป็นโซเวียตสีเหลืองนะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ อยู่ใน map Fire Island นะครับผมหรือเกาะไฟนั่นเองนะแปลแบบเข้าใจง่ายนะ ไม่ใช่เข้าใจง่ายอย่างเดียวนะ ตรงตัวด้วยนะครับ Fire Island เกาะไฟนะครับ ก็คือ เนี่ยฮะเป็นเกาะที่มีไฟนะมีลาวา มีแมกมานะ แต่ว่ามันเขาไม่ได้ทำเอฟเฟกต์แบบ แมกมาไหลนะเนี่ย <laughs> ในในใน map นี้นะอ่าแล้วก็เป็นเกาะจริงๆนะครับ มีน้ำล้อมรอบนะฮะนี่ ตามนี้เลยนะฮะอ่ะ ฝั่งสีเขียวนะครับ คุณอาวิโลนะฮะ ว่ายังไงครับ มาสร้างโรงทหารไว้เสียไกลเลยนะฮะ อ่าเคลื่อนทัพต่อไม่ยังนะครับ ตรงนี้มีมะแรงปอบินเข้ามาเกาะรถเก็บแร่นะครับทำให้เก็บแร่ได้ช้าลงนะ ส่วนทหารเกณฑ์ก็ไม่ยิงนะ ไม่มีมุมยิงนะ โอเค ขยับมาตรงนี้ หามุมสวยๆยิงอัดเข้าไปนะเออ เป็นหุ่นยนต์ที่ยิงแล้วมีเลือดไหลออกมานะฮะ ถือว่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ ผมเป็นไปได้ยังไง <laughs> อ่ะ ตรงนี้ ฝั่งสีเขียวอ่ะมากางโรงทหารเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วมีหมีฝั่งสีเหลืองวิ่งมาพอดี โอ้โหคุณออกไซจังหวะดีมากเลยนะฮะ อื้อหือ ส่วนคุณอวิโรนี่ตรงนี้นี่น่าจะสร้างทหารไม่ได้แล้วนะครับอ่าเนี่ยต้องเอาพวกนี้เดินขึ้นมานะฮะ อ่าแล้วตอนนี้โอเค สีเขียวยึดบ่อน้ำมันตรงนี้ไปได้ สีเหลืองก็ตรงนี้เช่นกันนะฮะ ตรงนี้ไงครับแมงมุมเข้าดานโคอื้อหือ เคลียร์ไม่ได้นะฮะต้องใช้โรงรถหรือไม่ก็ท่าเรือนะฮะ โอ้โหยากเลยครับจังหวะนี้ต้องดึงไปไกลๆเลยนะฮะเนี่ย อื้อหือ เสียตังค์ไปฟรีๆห้าร้อยนะฮะฝั่งสีเขียวนะครับยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะโรงรถโอ้นี่ไงโรงรถอยู่นี่นะอ่าแล้วฝั่งสีเหลืองก็พับ เอ็ม ซี วี ด้วยนะครับจะไป จะไปทางไหนฮะจุดไหนขึ้นมาบนนี้โอ้มีบูฟล็อกแล้วนะฮะโอเคดีงามแล้วตรงนี้แมงมุมปฏิบัติหน้าที่เสร็จปุ๊บก็ มารออยู่ตรงนี้เลยนะฮะอื้อหือ จังหวะนี้ดึงออกมาตรงนี้ฝั่งสีเหลืองคิดว่า คงไม่มีประโยชน์ในการ เฝ้าหน้า เอ็ม ซี วี แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ฐานทัพฝั่งสีเขียวก็ถือว่าอยู่ตัวแล้วนะ อ่าคงไม่ได้สร้างเพิ่มนะครับแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โหฝั่งสีเขียวคุณ ส่งทหารเข้ามายิงแบบอุกอุกอาจอย่างนี้เลยฮะ มันก็ตายสิครับแฮมเมอร์มาเหยียบเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห อ่า super reactor ตรงนี้นะครับ ปลดล็อก Hammer นะฮะ ให้โรงรถสร้างได้นะครับ แล้วตรงนี้เขาก็มาสร้างโรงทหารนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็เป็นโรงถลุงแร่นะฮะ อ่า แล้วตรงนี้อะไรนะ War Bear หมี มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร อ๋อ scout นั่นแหละ เออนะ อู้ แมงมุมแตกไปแล้วนะฮะ อือหือ นิดเดียวจริงๆ แล้วตรงนี้มีการปะทะกันเล็กน้อยนะครับผม จังหวะนี้ชักดาบมาฟันหมีเข้าไปเรียบร้อยครับผม แล้วตรงนี้ Tank Buster ผุดขึ้นมาอีกนะฮะ โอ้โห ยังไงครับ ฝั่งสีเขียวแลกเลือดกับหมีไหมหมีไม่ไม่แลกนะฮะหมีวิ่งหนีนะครับคำรามเรียบร้อยครับ stun ไปสองคนนะฮะ จังหวะนี้อ่ะมีเทงงูบินมาแจมนะครับผม Tank Buster ยิงเข้าไปว่ายังไงครับ โอ้โห แล้วฝั่งสีเหลืองนี่คือตั้งใจเอาหมีวิ่งใส่เลยนะฮะ เรียบร้อยครับผม stun หมดเลยนะ จังหวะนี้หมีตบแบบชิวๆเลยนะฮะ โอ้โห แล้วพวกที่รอดคือพวกที่มุดดินนะครับ เอาแล้วยานขนส่งว่ายังไงครับ มาทำอะไรครับเนี่ย ยานขนส่งอย่างนั้นเหรอ ข้างในมีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ อื้อหือ โอเค แต่ว่ายานขนส่งนี่สามารถแปลงร่างเป็นรถถัง Hammer ได้นะ <laughs> ว่ายังไงครับ โอ้โห แล้วฝั่งสีเขียวเกมนี้นี่ เออคุณอะไรนะ กังฟูอวิโล คุณอวิโลนะ ดูเดือดนะครับผม เข้ามาแบบไม่เกรงใจใคร <coughs> ไม่เกรงใจใครเลยนะฮะ โอ้ย เสียงหายเสียงหลง <laughs> ขออภัยนะ อืม แล้วตรงนี้เทงูพังไปแล้วนะฮะ อ่า <coughs> ฝั่งสีเหลืองว่าไงครับ เอา Hammer มาดูดเลือดโรงทหารนะครับ อ่า เพื่อ heal ตัว Hammer นะฮะ อ่า อืม ลำแสงดูดนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะว่ามันดูดแล้วมันก็จะมาซ่อมแซมตัวเองนะครับ นี่ เท่านี้โอเคเรียบร้อยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ป้อมไร sentry กันนะ เป็นป้อมปืนกลธรรมดาครับ ส่วนตรงนี้ อ๋อ โอเค เทงูไล่ยิงหมี จมน้ำไปแล้วเรียบร้อยแล้วว่าไง สีเขียว อาวิโลคุณทำอะไรนะ เจ๊ เอ็ม ซี วี ไปไหนฮะ โอเค เคลื่อนย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็ โอเค น่าจะมากลางแถวๆนี้นะฮะ ดูทรงแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลือง อ่ะ Hammer มาแล้วนะ มายิงบ่อน้ำมัน เอ้ย เดี๋ยวฝั่งสีเขียวแอบมายึดบ่อน้ำมันตอนไหนครับเนี่ย โอ้โห ยังเป็นธงโซเวียตอยู่เลยนะ เออ แค่เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสี <coughs> ตรงนี้ว่ายังไงครับ เทงูบินมา drop ตรงนี้นะฮะ snipe ไปที่ตัว Bullfrog เลย อ่า แล้วก็ลงน้ำหนีตายไปนะครับ หนีตายจาก Hammer นะ ส่วนฝั่งสีเขียวจังหวะนี้ โอเค เอ็ม ซี วี โอ้โห เคลื่อนที่ช้ามากนะฮะ ก็ปกตินะครับ <laughs> Crusher Crane นะของฝั่งสีเหลืองนะครับผม สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในการก่อสร้างนะฮะ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไง ปล่อยหุ่นโดรนซ่อมแซมออกมานะฮะ ฝั่งสีเหลืองจะได้ซ่อมรถตัวเองได้นะ <coughs> <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แถวบ้านผมก็เริ่ม เริ่มหนาวๆเย็นๆแล้วนะ อ่า ลมฝนก็เริ่มหมดแล้วนะฮะ ณ เวลาที่ผมอัดอยู่นี้นะฮะ ที่ผมอัดคลิปอยู่นะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่โอ้โห เปิด ทำลายกำแพงเข้าไป จะไปยิงรถเก็บแร่ไม่ได้นะ เจอหมีวิ่งเข้ามา เอาหนีเลยนะฮะ โอ้โห ยังไงครับ โอเทงูต้อง drop ลงมาช่วยยิงแล้วครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ เคลียร์หมีไปเลยนะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นี่ฝั่งสีเหลืองเขาก็จะเอา Hammer เข้ามานะ นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำมาแล้วนะครับ ตรงนี้มีหมีเข้ามาคำรามไปทีเดียวนี่ stun ไปเลยนะ โอ้โห มีเอ่อ Terror Drone ด้วยนะฮะ แมงมุม Terror Drone Defensive Terror Drone นะฮะ <laughs> ตรงนี้อ่าเทงู stun ไปหนึ่งตัวนะครับ ไอ้พวกที่เหลือนี่ก็แปลงร่างบินขึ้นฟ้าหนีตายออกมานะครับ โอ้โห ไฟลุกหนึ่งลำนะ เกือบไม่รอดนะครับ อ่า มาดูตรงนี้กันนะครับ โอ้โห อย่างแน่นหนาเลยนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่มีโรงเก็บแร่หนึ่ง สอง สามโรงนะ ฝั่งสีเขียวก็เช่นกันนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม โอเค สามโรง โรงที่สี่กำลังมานะฮะ โอเค nano core กลางเลยนะครับ Oil Refinery นะฮะ แล้ว เอ็ม ซี วี อ๋อ อยู่นี่นะ อยู่นี่ อยู่นี่ <coughs> ตานี้ดูเดือดนะฮะ ดูเดือด ดูจากชื่อของผู้เล่นแล้วนะ แต่ว่าคุณออกไซด์เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอเขานะ ใช่ไหมเขาโอเค ออกไซด์นะฮะ ออกไซด์ ออกไซด์ เรียกออกไซด์แล้วกัน อ้าว Battle Lab กำลังมานะครับ โอ้โห นี่แหละสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ เราอาจจะได้เห็นรถถัง Apocalypse ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นนาตาชา หรืออาจจะทั้งสองเลยก็ได้นะ อืม เราตรงนี้อะไรนะ เอ็ม ซี วี โอเค ย้ายมากลางบนน้ำนะครับ เพื่อขยายฐานนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าเศรษฐกิจฝืดเคืองนะฮะ เงินหมดนะครับ อ่ะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย เคมีเข้ามาสเกลนะครับ โอ้ยทำให้สามารถเรียกดาวเทียมลงมาพุ่งชนใส่โรงถลุงแร่ได้นะ แต่ว่า รถเก็บแร่ก็พังไปนะ อ่า ต้องกดสร้างใหม่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ อืม ถือว่าป่วน economy ของฝั่งสีเขียวไปได้นะ Ore Collector นะ The Rising Sun Resource Vehicle Conceals a Rapid Fire Threat Deterrent System อืม จำไม่ได้นะว่าแปลแปลเป็นไทยว่าอะไร แต่มันประมาณว่า เอ่อ ยานพาหนะเก็บเกี่ยวขนส่งทรัพยากรนี่ได้ซ่อนอาวุธไว้เพื่อ อ่า ป้องกันตัวเองนะฮะ นั่นแหละ ก็คือสลับไปใช้โหมดปืนกลนะฮะ อ่า ปืนกลเนี่ยในเกมภาคสามเนี่ยจะมาอยู่กับรถเก็บแร่ของญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> แต่ตอนนี้แมงมุมบึ้มไปแล้วนะครับ โอ้โห นิดเดียวเนี่ยจะเข้าไปที่ตัวเทงูได้แล้วนะ แล้วยังไงต่อ เอาแล้วฝั่งสีเขียว เอ้ยทุยฝั่งสีเหลืองเขาจะเคลียร์ยังไงเนี่ย ไม่มี unit ลงน้ำได้สักตัวนะฮะ โอ้โห ต้อง ต้องแมงมุมอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย reactor โอเค เพราะว่า Hammer ก็ลงน้ำไม่ได้นะครับ อ่า แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย อ่า ฝั่งสีเขียวหันมายิงโรงเก็บแร่ต่อนะฮะ จังหวะนี้ อ่า รถเก็บแร่เกือบจะขึ้นบกได้อยู่แล้วนะครับผม อีกนิดเดียวนะ อ่า และในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีเขียวนี่ก็ โอ้โห ทหารราบอย่างเยอะเลยนะ เขาทำอะไรเนี่ย สร้างอะไรอยู่ครับ อ๋อ โรงรถกดเทงุมาอยู่นะ แล้วก็ Docks Core ท่าเรือจักรวรรดิกำลังจะมานะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เทงุ เจ็ดเทงุที่เปิดแมปอยู่นะ โอเค โอ้ นาตาชามาแล้วนะฮะ อ้าว แล้วตรงนี้เทงุโดนสตันไปนะครับผม นาตาชาก็ว่ายน้ำเข้ามานะครับผม แล้วก็ ยังไงเนี่ย ยิงคนขับนะครับ อื้อหือ แตก โอ้โห เหลือเชื่อนะฮะ เทงุไม่มีคนขับแต่สามารถลอยลำอยู่ได้นะ อื้อหือ แล้วใครจะมาขับ นาตาชาเหรอ ไม่นะ ถ้านาตาชาไปขับนี่ก็จะเสียตังค์ ผมว่าดูจะไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่า unit ฮีโร่ตัวหนึ่งนี่มัน นาตาชามันเท่าไหร่อ่ะ สองพัน เลยนะ ต้องเป็น engineer ก็ได้นะฮะ ยอมเสียตังค์ ห้าพัน แต่ว่ามันจะคุ้มไหมล่ะครับ <laughs> อ่า ตรงนี้ไว้ครับ เทงุฝั่งสีเขียวมา drop นะฮะ ยิงโรงเก็บแร่ เอ้ย ยุทุย ยิงรถเก็บแร่นะฮะ อ่า สีเหลืองต้องยุบกำแพงนะครับ เพื่อเปิดทางนะฮะ จังหวะนี้ให้ เอ่อ แฮมเมอร์เข้ามา เอาออกไปแล้ว ตรงนี้เครื่องยิงจรวด วี สี่ ก็มาด้วยนะครับ ฝั่งสีเขียวทำอะไรเนี่ย ปั๊มทหารอยู่นะฮะ ยังไม่ปะทะนะครับ อาจจะเป็นการปะทะแบบว่า เอ่อ ใช้กองทัพใหญ่ๆ ใส่กันทีเดียวให้มันจบไปเลยนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น และตอนนี้ อพอคาลิปมาแล้วนะฮะ อ่า อพอคาลิปนี่ดีอย่างหนึ่งนะ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟ ไฟหน้าสอง สองดวงนะฮะ อืม แต่ว่าแฮมเมอร์นี่มีอยู่แค่ไฟดวง เอ่อ มี ทุย <laughs> มีไฟหน้าอยู่ดวงเดียว เออ แมงมุมไม่มี มีแค่ไฟฟ้า ไม่ใช่ไฟส่องสว่างนะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย แมงมุม โอ้โห ลอยน้ำอยู่เลยนะ อย่างชิลเลยครับ แล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย เทงุสีเขียวลงมายิงอีกแล้วนะ นาตาชา ว่าไงครับ ยิงไปเลยฮะ เรียบร้อยครับผม คนขับแตกสองนะฮะ อื้อหือ อ่า ฝั่งสีเหลือง รถเก็บแร่ก็ทำงานต่อได้นะ อืม ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ควันขึ้นเฉยๆนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียว โอ้โห แทงบัสเตอร์อย่างเยอะเลย เอายานขนส่งมาด้วยนะเนี่ย Sudden Transport นะฮะ น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ดูทรงแล้ว อืม ส่วนใหญ่พวกยานขนส่งเนี่ยเขาจะใช้เพื่อเอาไปลักลอบโจมตีหลังบ้านอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเนี่ยน่าจะได้ปะทะกันบริเวณกลางแมปนี่แหละ เดือดๆนะฮะ เดือดๆ แล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย อุ้ยท่าเรือขึ้น tier สองแล้วนะ สกายวิงมาแล้วนะครับผม จังหวะนี้ ฝั่งสีเหลืองนี่เห็นแล้วนะครับ ดึงแมงมุมหนีเลยนะ อืม แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เอา วี สี่ มายิงบ่อน้ำมันนะครับ ตูม เอายางนะ ยาง ยาง โอเค อีกลูกหนึ่งนี่ อันนี้นี่บึ้มแน่นอน อ่า ตูม เรียบร้อยครับผม อืม แล้วยังไงต่อครับ ผมว่าเกมนี้นี่น่าจะยาวยืดเยื้อแน่นอนนะ ถ้าเขาไม่รีบปะทะกันนะฮะ บอกได้เลยนะครับว่า <laughs> ยาวครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่มีอพอคาลิปแล้ว หนึ่ง สอง สาม คันนะ ดีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ฝั่งสีเหลืองคุณออกไซนะฮะ ก็คือมีนาตาชานะ ใช้ skill ในการยิงคนขับได้นะครับ แล้วตรงนี้ยิงใส่อะไรวะเนี่ย โอเค ยิงใส่เหมือง <laughs> แล้วตรงนี้ อื้อหือ ปะทะกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ อพอคาลิปวิ่งเข้าไปแล้วครับ ไล่เหยียบเลยนะจังหวะนี้ อ๋อใช่ครับ อพอคาลิปมันเหยียบได้ด้วยนะ นั่นก็คือข้อได้เปรียบนะ แต่ว่ามันจะสู้ Tank Buster จำนวนเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำนี้แตกไปแล้วนะ อพอคาลิป ตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่เข้ามานะ อ่า อพอคาลิปอีกคันหนึ่งของคุณออกไซด์นี่ก็เตรียมพร้อมนะ standby นะครับ นาตาชาแตกนะครับ โดนสกายวิงยิงนะฮะ โอ้โห แล้วก็ร่วงลงสู่พื้น เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ อื้อหือ ทหารราบเข้ามายิง sentry gun แตกเรียบร้อยครับ เหลือแฮมเมอร์อยู่นะฮะ อื้อหือ แล้วตรงนี้ว่าไงฝั่งสีเหลืองดีดหมีเข้ามากลางดงศัตรูนะครับผม โอ้โห stun ไปได้แค่สองคนนะครับ โอ้ สี่คนเลยนะ ขออภัย <laughs> ว่าไงครับ อพอคาลิปเข้ามาแล้ว อือหือ มาเหยียบเทงงูบึ้มไปหนึ่งนะครับ อพอคาลิปไปแล้ว เรียบร้อย โอ้โห สงครามใหญ่เลยนะฮะเนี่ย ตานี้ เอ้ย ช่วงนี้นะครับ เครื่องบินมิกเข้ามาทำหน้าที่นะครับ ยิงสกัดสกายวิงนะฮะ สกายวิงบินหนี รอดตัวไปนะครับ ฝั่งสีเหลืองทำอะไรครับเนี่ย drop ดาวเทียมลงมา เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้โห แต่ว่าฝั่ง ฝั่งสีเขียวเขาหนีได้นะ เออ เออ ทหารนี่ก็น็อกดาวน์นะครับ อืม แค่กระเด็นทุยกระเด็นเฉยๆนะ โอ้โห เข้ามาแบบดุเดือดดุดันนะครับ กองทัพทหารราบแห่งดินแดนอาทิตย์อุทัยนะ ทหารแห่งองค์จักรพรรดินะครับผม ตรงนี้บึ้มไปแล้วนะครับ ยานขนส่งนะ ทำไมถึงบึ้มวะ โดนอะไรยิง อ๋อ โอ้โห Twin Blade มาแล้วครับ เกมพลิกนะฮะ จังหวะนี้ เราไม่มีอะไรต่อต้านอากาศยานเลยนะฮะ ฝั่งสีเขียว โอ้โห ต้องใช้ วี เอ็กซ์ นะครับผมเนี่ย แต่ว่า เอ้ย หรือว่าเทงุก็ได้นะ แต่ว่าเทงุนี่ก็ต้องผลิตใหม่นะ แต่ฝั่งสีเขียวนี่ก็ โอ้โห จำนวนทหารเขาเยอะมากนะ เยอะ เรียกได้ว่าเยอะเกินไปเลยก็ว่าได้นะ อ่า ดีดหมีมานะครับ เอาทหารชักดาบออกมาแลกเลือดกับหมีนะครับ เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ โอ้โห สี สี สีเหลืองนี่ต้องออก เอ่อ ซิกเกิลมาแก้ทางเลยนะ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ หุ่นซิกเกิลเนี่ย เข้ามาเนี่ยมันก็บึ้มครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วนะ เทงุขึ้นฟ้าไม่ทันนะ เออ หรือว่า อ่ะ น่าจะติด cooldown มั้ง อือหือ แล้วยังไงนะครับ เอ็ม ซี วี ฝั่งสีเหลืองยังอยู่นะครับ ท่าเรือมาแล้วนะ แล้วตรงนี้ยังไง ซีวิงนะ เรือดำน้ำต่อต้านอากาศยานนะครับ โอ้ ยาริตามมาด้วยนะ อันนี้เนี่ยต่อต้านพื้นผิวนะ พื้น ภาคพื้น เออ ใช้คำนี้แล้วกันนะ อืม โอ้โห ฝั่งสีเขียวแตกหมดเลยนะ สีเหลืองกันบ้านไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ เป็นปาฏิหาริย์ <laughs> ก็พูดไปนะ เหลือเชื่อนะครับ แล้วตรงนี้ยังไง ฝั่งสีเหลืองจะบุกคืนไหม สีเหลืองบุกคืนได้หรือเปล่า ไหนขอดูก่อนสิ เออ สีเหลืองบุกขึ้นเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยเขาก็จะกด อะไรนะ Tank Buster มาเรื่อยๆนะ ดูทรงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ไงเนี่ย สีวิงยิงอัดเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้อู้ ยาริพุ่งชนใส่โรงเก็บแร่แล้วมัน splash damage ไปโดนซีวิงพอดีนะ โอ้โห แตกคู่เลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ฝั่งสีเขียว เสียดายอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ซีวิงมัน มันราคามันก็แพงอยู่นะ มันใช้งานแบบดีอ่ะ เออ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรนะ อ่า ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็ยับเยินไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าสีเหลืองเข้ามาตรงนี้นี่ ยังไงเนี่ย Twin Blade ยิงเข้าไปนะครับผม รถกับแร่ตุ้มเอาอย่างนะอย่างอย่าง ตรงนี้ อือหือ เทงุ มาเป็นฝนทวิตมาเป็นฝูงนะครับ มิกร่วงทุกลำเลยนะฮะ Twin Blade ต้องวิ่งหนีนะครับผม กลับมาตรงนี้นะฮะ อ่า เขตปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามี Bullfrog คอยสอยเทงุได้อยู่นะ อืม แล้วตรงนี้ว่าไง โอเค ยาริกับซีวิง มาเติมนะ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย อาคูล่าออกมานะฮะ เรือดำน้ำต่อต้านเรือดำน้ำด้วยกันเองนะครับผม อ่า ยิงใส่เข้าไปนะครับ ปล่อยตอร์ปิโดไปโดนแค่ลูกเดียว ยาริแตกนะฮะ ยาริสู้อาคูล่าไม่ได้อยู่แล้วครับ อาคูล่ามันถึกกว่านะฮะ ยิงแรงกว่านะครับ แล้วตรงนี้ว่าไง ทหารเกณฑ์ โอ้โห เอาอย่างนี้เลยครับ ฝั่งสีเหลือง เล่นทหารเกณฑ์แล้วนะฮะ <coughs> แต่ว่ายังดีอยู่นะที่ฝั่งสีเหลืองเขายังมี super reactor อยู่นะ เอาไว้สร้าง เอ่อ unit tier สองได้นะครับ ดีอยู่นะ โอเค เอ็ม ซี วี ก็ยังอยู่นะ แต่ฝั่งสี <laughs> ฝั่งสีเขียวนี่ โอเค จำ จำเป็นต้องขึ้น tier สองนะครับ จังหวะนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ รถถังสึนามิมาสองคันแล้ว เอ้า แล้วทำไมโรงรถมันยังอยู่ tier หนึ่งอยู่อ่ะ งง เดี๋ยวนะ ยังไงครับเนี่ย งงเลยสึนามิ อ๋อ สร้างจากท่าเรือ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ ท่าเรือ tier สองนะฮะ อ่า ก็ดีนะ ประกอบสึนามิ เออ ใช่ เอาท่าเรือสร้างสึนามิ แล้วก็เอาโรงรถสร้างเทงูนะฮะ นั่นก็เป็น จริงๆ มันก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย เทงูบินเข้ามาตรงนี้ โอ้ โดนสอย อือหือ ร่วงไปอีกไหม หนึ่งลำนะฮะ สรุป เท่าที่เห็นด้วยสายตาคือแตกสองนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้มีชิโนบิด้วยนะครับ เอามาแทรกซึมนะ <coughs> แล้วฝั่งสีเหลืองว่าไงครับ ดึงหมีมาสี่ตัวมีซีเกิลมาด้วยนะครับ ผมยังไงชิโนบิ ใช้ skill เรียบร้อยครับ ไม่ทันฮะ ตันไปก่อนนะครับ โดนตบตายไปเลยครับ โอ้โห ตบทีเดียวยศขึ้นมาสองบ้างเลยนะ <laughs> อย่างเดือดเลยนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย Tank Buster ทำไม อ๋อ มุดดิน เอาตัวรอดนะฮะ แล้วทหารเกณฑ์คุณไม่ยิงเข้าไปอ่ะ Conscript เฮ้ย ปาระเบิดขวด damage เข้าเยอะกว่านะฮะ อ่า ระเบิดขวดเนี่ย เวลาปาใส่ Tank Buster เนี่ย damage เข้าเยอะกว่าการใช้ปืนกลยิงนะ Tank Buster ที่มุดดินนะ อ่า แล้วตรงนี้ไงเนี่ย ส่งแมงมุมเข้ามา โอ้โห แสบใช้ได้แล้ว โอ้โห จุดซ่อมแซมอยู่นี่นะฮะ อย่างไกลเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ จี จี ต้อง deny ทิ้งแล้วครับ จังหวะนี้ ไม่ deny ทิ้งนะครับ อือหือ มันเอาจริงๆมันมีค่าเท่ากันนะ อ่า คือยังไงคุณเสียรถเก็บแร่แน่ๆ อ่า แล้วว่าไงครับ โรงเก็บแร่ก็ต้องกดสร้างมาใหม่นะครับ อ่า เกมภาคนี้ดีอย่างหนึ่งนะ คุณสามารถสร้าง อ่า รถเก็บแร่ได้จากโรงเก็บแร่โดยตรงนะ อืม เป็น mechanic ใหม่เลยนะของเกม c&c ในช่วงนั้นนะ เพราะว่า c&c สาม หรือว่า Kane's Wrath นี่ก็ไม่สามารถที่จะกดสร้างรถเก็บแร่ได้นะ อ่า โรงเก็บแร่ เอ้ย รถเก็บแร่นี่ต้องกดสร้างจากโรงรถเท่านั้นนะครับผม เออ ซึ่ง mechanic นี้ผมชอบนะ แล้วว่ายังไง แมงมุมก็เข้ามาอีกนะ โอ้โห ฝั่งสีเขียวกันไม่อยู่ <laughs> จังหวะนี้ อ่ะ ยังไงครับ ซีวิง มีมาอีกหนึ่งคัน เอ้ย หนึ่งลำนะ อ่ะ ตรงตรงนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้ จะขึ้น tier สามนะ เรือรบโชกุนกำลังจะมานะฮะ ว้าว เรือประจันบานนะ ส่วนตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็เคลื่อนทัพนะครับ อ่า เอา Twin Blade ยิงภาคพื้น เอา Bullfrog ยิงภาคอากาศ แต่ว่า โอ้โห เจอสึนามิขนาดนี้ไม่ไหวนะครับ แล้วไง Sudden Transport มีอะไรอยู่ข้างในไหม Tank Buster สี่คนนะ โอเค มาเติมอีกหนึ่งคน อ่ะ ขึ้น tier สอง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ขึ้นฟ้านะฮะ เทงุ เออ แต่ว่า โอ้ โรงทหารขึ้น tier สอง โรงทหารหลัง หลังนี้นี่สร้างชิโนบิได้นะ ตรงนี้น่าจะขึ้น tier สามอยู่นะ จะได้สร้างยูริโกะ โอ้ แล้วตรงนี้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห กองทัพสึนามิ อย่างเดือดเลยนะฮะ เข้ามาถึงฐานนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วยังไงครับ คุณเอาเทงุเข้าไปสิครับ ออกเข้าไม่ได้นะ เจอ เอ่อ Bullfrog อยู่นะครับ โอเค อาจจะต้องรอกองทัพเข้ามาอย่างนี้ อือหือ ดูเดือด อย่างเดือดเลยครับ ต้อง ผมว่าต้องยอมพลีชีพแล้ว เอ้า Bullfrog คุณดึงไปทำอะไรตรงนู้นครับเนี่ย ฝั่งสีเหลือง โอ้โห ดึงหนีตายจากสึนามิใช่ไหมฮะ ดูทรงแล้ว อ่ะ มีแมงมุมมาด้วยนะนี่ เรียบร้อยครับ มี Tank Buster เข้ามาตามอีกนะ เอ้ย ตามเข้ามาอีกนะครับ โอ้โห พูดผิดพูดถูกแล้วครับจังหวะนี้ ช่วงเวลาแห่งความดุเดือดนะครับ เทงุลงน้ำไปหนึ่งลำนะ อีกหนึ่งลำนี้ก็ลงพื้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือ ก็พยายามเข้าตี อ่า Twin Blade ได้นะครับ สึนามิคันนี้ไม่ทันนะฮะ ไปแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห ตรงนี้ว่าไงครับ ฐานใหญ่สีเหลืองไม่รอดแน่นอนฮะ ขายทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เอาตังค์คืนนะฮะ ตูมนะครับ ไปแล้วนะครับ ได้ Engineer ออกมาตายด้วย ไม่รอด และในขณะเดียวกันนะครับ ตรงนี้ โอ้ย แมงมุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว หก หกตัวเลย คุณเอามาทำอะไรครับ เยอะแยะ อือหือ สึนามิแตก โอเค Sudden Transport ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ตูมนะ อือหือ ว่าไงครับ สีเหลืองบุกคืนเลยไหม บุกคืนเลยได้นะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้โอขึ้น tier สามแล้วนะ สร้างอะไรครับเนี่ย ยูริโกะปะ ไม่ใช่นะครับ เป็น อื้อหือ Rocket Angel ใช่ครับ เป็น unit tier สาม อีกตัวหนึ่งนะของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมาแทน unit Rocketeer ของเกมภาคสองนะ แต่ว่าดันมาอยู่ฝั่งญี่ปุ่นนะ <laughs> นางฟ้าจรวดนะ Rocket Angel โอ้โห ตรงนี้มัน มันสู้ Bullfrog ไม่ไหวอยู่แล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ยังไงฮะ พังสิครับ แล้วฝั่งสีเขียวคุณทำอะไรครับเนี่ย โอ้โห ต้องสร้างเทงูออกมาใหม่นะ หืม เค Nanotech Mainframe อยู่นี่ อืม ฝั่งสีเหลืองก็ค่อยๆตีเข้ามาเรื่อยๆนะ อืม ดูไม่น่าตื่นเต้นไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ จี จี ฮะ ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับ โอ้คอม composition composition Twin Blade Bullfrog นี่ ถ้าจัดตำแหน่งดีๆนี่สวยมากเลยนะ อย่างที่เห็นนะฮะ แล้วฝั่งสีเขียวจุดอะไรมาครับ Desolator Air Strike หรือไง อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่นะฮะ เอ้ย สีเขียวเป็นฝั่งญี่ปุ่นในวันลืม Final Squadron ทำอะไรครับ <laughs> โอ้โห ท่าเรือตรงนี้สร้าง น่าจะสร้างไว้เผื่อซ่อมรถเก็บแร่นะฮะ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จัดการ production ให้ได้มากที่สุดนะฮะ แล้วจะดีงาม แล้วตรงนี้เทงุบินมา เอ้ย วิ่งมาเรียบร้อยครับ จบเกมนะ โอ้โห จบเกมแบบ เกมมันตัดไปเลยนะ แต่ว่าถ้าให้ผมเดานะ เดาได้ไม่ยากเลยนะครับ กังฟูอาวิโลแพ้นะฮะ แล้วคุณออกไซนี่ชนะนะครับผม คุณดูจำนวน unit สิ อย่างเดือดเลยนะ ดูจากรูปเกมล่าสุดนะฮะ ก่อนเกมมันจะตัดนี่ก็เดาได้ไม่ยากนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ฝั่งสีเขียวนี่พลาดนะ บุกเข้าไปแต่ละทีนี่ก็โอ้โห บุกไม่สำเร็จเลยนะฮะ แต่ว่าสร้างความเสียหายนะทำได้อยู่นะฮะ แต่ว่าปิดเกมไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วคุณออกไซนี่ก็บุกคืนเรียบร้อยนะฮะ ได้รับชัยชนะไปนะครับ คุณออกไซฝั่งสีเหลืองนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางนี้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ